สวัสดีครับโลกเราตอนนี้หมุนเร็วมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการแข่งขันระหว่างสหรัฐกับจีนนี่ เข้มข้นขึ้นทุกวันเลย ข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ก็ชี้ไปที่ความท้าทายใหญ่เหมือนกันนะครับ คือไทยเราจะยืนอยู่ตรงไหน จะวางตัวยังไงให้เป็นกลางแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดด้วย ในโลกที่มันกำลังแบ่งขั้วชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ ผ่านบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญเลย ใน 3 มิติสำคัญสำคัญ ทั้งเศรษฐกิจ อำนาจ แล้วก็เทคโนโลยีครับ
ค่ะ ประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือระเบียบโลกใหม่เนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้วจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องรอต่อไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะถ้ามองมิติเศรษฐกิจ อันนี้เห็นภาพชัดเจนมาก ว่าจีนกลายเป็นผู้ท้าชิงหลักของสหรัฐแบบเต็มตัวแล้ว การเปลี่ยนแปลงตรงนี้อาจจะส่งผลยาวกว่าที่เราคาดกันไว้เยอะเลยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลงลึกในแต่ละมิติกันเลยดีไหมครับ เริ่มที่เศรษฐกิจก่อนเลย ข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยมันบอกว่าจีนแซงหน้าสหรัฐไปแล้วในแง่คู่ค้าอันดับหนึ่งของหลาย ๆ ประเทศในอาเซียน อันนี้เปลี่ยนเกมเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
แม้ว่าสหรัฐจะยังคงมีความแข็งแกร่งในตลาดการเงินโลกอยู่ก็ตาม
ค่ะ แม้สหรัฐจะพยายามดึงเกมเศรษฐกิจกลับมานะคะ แต่เรื่องการค้าการผลิตหลาย ๆ อย่าง มันก็เหมือนจะเคลื่อนไปทางฝั่งจีนเยอะพอสมควรแล้ว ส่วนในมิติอำนาจ ทั้งการเมืองการทหาร สหรัฐก็ยังดูมีภาษีดีกว่า แต่ก็ถูกท้าทายมากขึ้นเรื่อย ๆ จริง ๆ สิ่งที่น่าจับตาดูนะคะ คือแนวโน้มที่สหรัฐอาจจะหันไปกระชับความสัมพันธ์กับพันธมิตร ที่แบบว่าเลือกมาแล้วใกล้ชิดยิ่งขึ้นไปอีก
อ๋อ ซึ่งตรงนี้เองก็อาจจะทำให้ประเทศอย่างไทยที่พยายามดำเนินนโยบายเป็นกลางๆเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะต้องเลือกข้าง หรืออย่างน้อยก็ถูกกดดันมากขึ้นเวลาจะเจรจาต่อรองอะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ
มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ การวางตัวจะลำบากขึ้นแน่นอน ส่วนมิติที่ 3 คือเรื่องเทคโนโลยี อันนี้เป็นสมรภูมิที่ดุเดือดมากๆ แล้วก็ยังตัดสินผู้ชนะไม่ได้เลยค่ะ ต่างฝ่ายต่างก็อยากเป็นผู้นำ อยากกำหนดมาตรฐานโลก จีนเองก็ประกาศชัดเจนเลยว่าต้องการสร้างระบบนิเวศเทคโนโลยีของตัวเอง ไม่อยากพึ่งพาตะวันตกแล้ว
โอ้โห ความซับซ้อนพวกนี้มันส่งผลกระทบมาถึงเราเต็มๆเลยนะครับเนี่ย พอภาพใหญ่ระดับโลกเป็นแบบนี้ ผลกระทบที่ส่งตรงมาถึงบ้านเรา ข้อมูลที่เราดูกันมาก็วิเคราะห์ไว้หลายมุมเหมือนกัน มีประเด็นไหนที่ดูน่ากังวลเป็นพิเศษบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ 1 คือเราอยู่ในโลกที่สองขั้วอำนาจใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยคุยกันดีๆ เท่าไหร่ แต่เราจำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งคู่เลย 2 คือการพึ่งพิงกลุ่มก้อนหรือพันธมิตรแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบเหมือนเก่าแล้วค่ะ เราต้องยืนบนขาตัวเองให้แข็งแรงมากขึ้น 3 ก็คือเรื่องเทคโนโลยี อันเนี้ยเป็นความท้าทายใหญ่จริง ๆ ต้องเลือกให้ถูกทาง ตามให้ทัน แล้วก็ต้องระวังไม่ให้เราพึ่งพาใครมากเกินไป จนเสียอำนาจต่อรองไปนะคะ
พอต้องพึ่งตัวเองมากขึ้น ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจของเราควรจะต้องปรับไปทางไหนดีครับ แหล่งข้อมูลที่เราดูก็เสนอว่า รัฐบาลต้องเดินหน้าเจรจา FTA เชิงรุกเลย ทั้งแบบทวิภาคี ภูมิภาค ไม่ควรรอแล้ว
ใช่เลยค่ะ ต้องเดินหน้าแล้วก็ต้องสร้างสมดุลให้ดีด้วย คือต้องเข้าใจว่าการดีลกับสหรัฐเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์ชัดเจน แต่อาจจะมีเงื่อนไข มีต้นทุนที่สูงหน่อย ส่วนจีนเขาก็ใกล้ชิดเรา แล้วก็สำคัญทางเศรษฐกิจมากๆ แต่อาจจะมีความซับซ้อนในการบริหารจัดการที่ต่างออกไป เราต้องรู้ว่าเราจะได้อะไรเสียอะไรจากแต่ละฝั่ง นอกจากนั้นนะคะ การกลับมาโฟกัส พัฒนาจุดแข็งภายในของเราเองสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครัวของโลก อาหารสุขภาพ wellness healthcare หรือการท่องเที่ยวที่ต้องปรับตัวครั้งใหญ่เลยหลังโควิด แล้วก็ต้องแก้ปัญหาเดิมๆ อย่างเรื่อง over capacity ด้วยค่ะ
ครับ และเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะด้านดิจิทัล อันนี้ก็จำเป็นเร่งด่วนเหมือนกัน เพื่อรองรับโอกาสใหม่ๆ ใช่ไหมครับ ข้อมูลชี้ว่าเรามีศักยภาพเรื่อง Data Center สูงมากเลย แต่จุดอ่อนจริง ๆ ที่ต้องรีบแก้เลยคืออะไรครับ เพื่อให้มันเกิดขึ้นได้จริง
ศักยภาพเรามีค่ะ ทั้งที่ตั้ง พลังงาน ฐานผู้ใช้สมาร์ทโฟนก็เยอะจริง แต่ความท้าทายอยู่ที่การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยค่ะ ทั้งเรื่องกฎระเบียบที่ทันสมัย คล่องตัว โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานสะอาดที่ต้องเสถียร แล้วก็เรื่องการพัฒนาคนด้วย นอกจาก Data Center แล้ว อีกเรื่องที่สำคัญมากคือ การส่งเสริมให้เกิด AI adoption นะคะ การนำ AI มาปรับใช้อย่างจริงจังในภาคธุรกิจ เพื่อเพิ่มผลิตภาพจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตามกระแส แต่ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์จริง ๆ รวมถึงการต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ที่เรามีอยู่แล้ว ให้มันสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มากขึ้นไปอีกค่ะ
ถ้ามองในมุมการลงทุนบ้างล่ะครับ ตลาดทุนไทยพอจะมีหวังไหมครับ ในภาวะแบบนี้
ยังมีหวังเสมอค่ะ แต่ต้องมองเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะ กลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าจะยังไปได้ดีก็เช่น พวกสาธารณูปโภคพื้นฐาน กลุ่ม ICT โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่เชื่อมโยงกับโอกาสใหม่ๆ อุตสาหกรรมอาหารตามแนวคิดครัวของโลก แล้วก็กลุ่มสุขภาพ การแพทย์ที่ไทยเรามีชื่อเสียงอยู่แล้ว และการท่องเที่ยวค่ะ แต่อันนี้ต้องคัดเลือกผู้ประกอบการที่ปรับตัวเก่งๆหน่อย ส่วนกลไกกระดมทุนก็ต้องใช้ให้หลากหลายขึ้นค่ะ ทั้งดึง FDI ผ่านตลาดทุน กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน Green Bond หรือพันธบัตรสีเขียว แล้วก็พวก Dual Listing เอาหุ้นไปจดทะเบียน 2 ตลาดเพื่อเพิ่มช่องทางให้นักลงทุนต่างชาติเข้าถึงง่ายขึ้น
มีข้อเสนอนโยบายเชิงรุกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากจากข้อมูลที่เราดู คือการเปลี่ยนแนวคิดจากการเน้นกระตุ้นบริโภค ไปสู่การส่งเสริมให้คนไทยลงทุน เพื่อสร้างความมั่งคั่งระยะยาว ไอเดียแจกหุ้นรัฐวิสาหกิจหรือกองทุนแทนเงินสดนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันต่างจากการแจกเงินที่เราคุ้นเคยยังไงครับ ในแง่การสร้างความมั่งคั่ง
ค่ะแนวคิดนี้คือเขามุ่งเน้นการสร้างความเป็นเจ้าของ แล้วก็การมีส่วนร่วมในระยะยาวค่ะ แทนที่จะให้เงินสดแล้วก็อาจจะใช้หมดไป การให้หุ้นหรือหน่วยลงทุนเนี่ยมันเหมือนเป็นการส่งเสริมให้ประชาชน ได้เรียนรู้เรื่องการลงทุน ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเศรษฐกิจโดยตรง แล้วก็สร้างความมั่งคั่งที่มันน่าจะยั่งยืนกว่า พร้อมกับต้องส่งเสริมความรู้ทางการเงิน การใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างรายได้ควบคู่กันไปด้วยนะคะ อีกข้อเสนอหนึ่งคือ การตั้งทีมเฉพาะกิจระดับชาติเลย ที่บูรณาการผู้เชี่ยวชาญทั้งเศรษฐกิจ ตลาดทุน เทคโนโลยี มาวางยุทธศาสตร์การเจรจาต่อรองกับต่างประเทศแบบองค์รวมไปเลย เพื่อให้ไทยได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็เร่งพัฒนาทักษะคน ให้พร้อมรับมือกับการแข่งขันด้านเทคโนโลยีที่รุนแรงขึ้นด้วยค่ะ
ฟังดูแล้ว ท่ามกลางความผันหวนนี่ ไทยเราจำเป็นต้องปรับตัวอย่างชาญฉลาด แล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ ทั้งการสร้างสมดุลในเวทีโลก การเสริมความแข็งแกร่งจากข้างใน การคว้าโอกาสใหม่ทางเทคโนโลยี และที่สำคัญมากๆ คือ การมีนโยบายที่มองไปข้างหน้า แล้วก็ส่งเสริมการลงทุนอย่างแท้จริง
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะอยากทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันดูนะคะ ว่าในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยง ซับซ้อนไปหมดแบบนี้ ถ้าประเทศไทยเราต้องเลือกพัฒนาขีดความสามารถภายในประเทศของเราเอง เพียงอย่างเดียวให้มันโดดเด่นที่สุด เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงรุ่งเรือง สิ่งนั้นควรจะเป็นอะไรคะ